สวัสดีค่ะนี่ค่ะเราก็จะมารีวิว
แปลว่าเย็น
COOL
บ้านบาร์บี้นะคะงั้น
ก็
คูลแปลว่าเย็น
เดี๋ยวไปดูห้องของสกิปเปอร์กันเลยค่ะ
COL ก็ครูไง
คูลแปลว่าเย็น
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
เออแล้วทำไมอ่ะ
อะไรแล้ว
เขาถามมาตกลงป้าจะซื้อให้ลูกใช่ไหม
ที่แบบ ของตกแต่งนะคะ ที่เราวางไว้นี่ก็จะเป็นของตกแต่งเหมือนกันนะคะนี่จะเป็น แบบ
มันมีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
จะเป็น
โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
ใช่แล้วก็ลิ้นชักสามารถเปิดได้ด้วย
มีแต่ลูกเก็บไว้
นี่เป็นที่วางโทรศัพท์
นี่นะคะเปิดได้
เดี๋ยวลูกว่าเดือนนี้จะต่อเน็ตไง
จะมีเป็น
เมษา
ก็จะมีเป็นหวีแล้วก็จะเป็นพวกที่คาดผมอะไร
ตอนนี้ต่อไม่ต่อต้องไป
ก็เปิดเทอมป้าต่อให้ลูกไม่ได้เดือนนี้ลูกก็ต่อเองก่อนเลย
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะมีเก้าอี้ไว้นั่งนะคะ
ต่ออยู่บ้านใช้นี่ก่อนนะไม่ไวไฟ
แล้วเปิดป้าชอบปิดแล้วลูกชอบลูกเล่นดึก
แล้วก็จะเป็นบาร์บี้ชื่ออะไรนะ
สกิปเปอร์
เราไม่ต้องนอนเหรอเล่นดึก
สกิปเปอร์อะไรนั่นแหละ แล้วก็นี่จะเป็นกล่องยางลบเอามาตกแต่งนะคะ
แม่คนอื่นเบอร์นี้มันปิดเทอมป้าก็ต้องให้เวลาลูกบ้างเลยแบบลูกเล่นดึกดึก
แล้วก็นี่จะเป็นแบบ เป็นเตียงนอน ก็จะเป็นตุ๊กตาแล้วก็ข้างหลังจะเป็น
วันหนึ่งเขานอนเช้าวันนี้นอนตีสามหรอก
พับทำเป็นหมอนนะคะจะเป็น
ตอนนี้ตื่นกี่โมงอ่ะตื่น8 โมงไหมอ่ะ
ในนั้นนะคะ จะเป็นแบบเอาไว้หมอนไว้
อย่า
นี่นอนอยู่ก็ตื่นสายนี่เลย
น้องนั่งก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ลูกไม่ได้ไปไหนอ่ะ
นี่
ปิดเทอมมาตามลูกไปขายของเจ๊พ่อไปขายของ
อาจจะไม่ perfect เหมือนใครแต่มันก็โอเคนะคะ ชั้นที่สอง
นะคะนี่ก็จะเป็นแบบ
ขายในบอกว่าไม่ได้เจอกัน
อุ้ยแป๊บนึงนะตัวพี่หันหายไปไหนค่อยช่าง
ต่อใหม่นะ
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องของบาร์บี้แล้วก็เคนะคะ ก็ของเยอะ
เออ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ
จะมีทีวีแล้วก็จะเป็น กระเป๋าถือนะคะ
ไม่มันเขาตอบมายัง
จะเป็น พวกโมเดล
ตอบมาแล้วได้เหรอ
แล้วก็นี้จะเป็นกระเป๋า